ด พี่น้องจ๋า อัตราการงอกคือเกือบ 100 นะ เกือบ 100 แต่ว่าโดนกับช่วงที่เพิ่นบ่มีแสงพี่น้อง มันก็ยืดหาแสงเป็นเรื่องปกติและธรรมดา เพราะว่าตั้งแต่มื้อที่อีหล่าเพาะวันที่ 22 จนมาฮอดมื้อวันที่ 24 ยังไม่เจอแสงแดดเลย เดี๋ยวกลับกล้องให้พี่น้องเบิ่ง เป็นถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างพี่น้องจ๋า ที่อีหล่าเพาะไว้ ผ่านไปแล้ว 3 คืน 4 มื้อ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 4 ตอนนี้เพิ่นยืดหาแสงพี่น้อง ด้วยกระทั่งที่อีหล่าเอาไว้ในฮ่ม เอาไว้ในชายคา เพราะว่าหยัง เพราะว่าฝนตกตั้งแต่วันที่ 22 จนเท่ามื้อนี้ ฝนแฮงตลอดเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะคะ รินปอยๆ เพราะว่าเพิ่นว่าพายุเข้านะคะ จากการทดสอบอัตราการงอกถือว่าโอเค พี่น้องจ๋า ถ้าผู้ใดบ่เคยเห็นถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง ให้เลื่อนไปเบิ่งคลิปทางหลังหรือว่าคลิปข้างล่างเด้อ ดูท้ายคลิปก็ได้นะคะ ผลการทดสอบถือว่าผ่านโอเคพี่น้องจ๋า